ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่สิบเดือนมีนาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ถ้าพระเจ้าทรงนำย่างเท้าของมนุษย์คนใด และคนนั้นพอใจในมรรคาของพระองค์ แม้เขาล้มเขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาวเพราะว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าพยุงเขาไว้ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ สิบแปด ข้อที่ สามสิบ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า สำหรับพระเจ้าพระองค์นี้ พระมรรคาของพระองค์บริบูรณ์ พระสัญญาของพระเจ้าพิสูจน์แล้วเป็นความจริง พระองค์ทรงเป็นโล่ของบรรดาผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เจ้าเป็นของเราเสมอ นับตั้งแต่ปฐมกาล สู่นิรันดร์กาล ไม่มีอำนาจใดที่จะห้ามไม่ให้เจ้าครอบครองมรดกของเจ้าในสวรรค์ได้ ลูกที่รักของเราเอ๋ย เราอยากให้เจ้ารู้เหลือเกินว่า เจ้าอยู่ในความคุ้มครองของเรา อย่างที่สุดเพียงใด เพราะแม้เจ้าจะเดินโซซัดโซเซไปตามเส้นทางชีวิตเราก็จะไม่มีวันปล่อยมือของเจ้าเลย แม้เจ้ารู้ว่าอนาคตของเจ้าได้รับการจัดเตรียมไว้แล้วอย่างดี เจ้าก็จะสามารถใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีอิสระและเต็มที่ได้ เราได้จัดเตรียมวันนี้ไว้สำหรับเจ้าอย่างพิถีพิถัน และใส่ใจในทุกรายละเอียด ดังนั้นแทนที่เจ้าจะออกไปเผชิญกับวันนี้ ราวกับว่ามันเป็นกระดาษเปล่าที่เจ้าต้องเป็นผู้ขีดเขียน จงพยายามใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยท่าทีพร้อมจะตอบสนองต่อน้ำพระทัยของเรา แล้วคอยสังเกตดูในสิ่งที่เรากำลังจะทำกับเจ้าในวันนี้ การที่จะทำเช่นนี้ได้นั้น เจ้าจำต้องไว้วางใจในเรา อย่างสุดใจและรู้ว่าวิถีทางของเรานั้นไร้ตำหนิ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
องค์พระผู้ไทยคือองค์พระเยซูแซ่ซองแซ่ซองสรรเสริญจอมราช